ฝันเห็นผีค่ะ เกิดฝันแบบนี้นะ พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ไปทำบุญไปใส่บาตร แล้วก็อุทิศบุญให้กับพวกเขาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าถ้าฝันเห็นผีเนี่ยนะคะ จะต้องทำอย่างไรกันบ้าง คำพยากรณ์นะคะ เราต้องดูค่ะว่าเวลาเราฝันเห็นผีเนี่ย เขามาหาเราแบบไหน เขามาหาเราแบบว่ามาหลอกมาหลอนมาตามติดตามเราไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ มามุ่งร้ายกับเราเนี่ย ฝันแบบนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักหรอกค่ะ แบบนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของหน้าที่การงานละ เพราะว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ ที่เราต้องเข้าไปรับรู้ ผู้ใหญ่ก็จะไม่ค่อยปลื้มเราด้วย ไม่ค่อยสนับสนุนเราสักเท่าไหร่นักนะคะ หรือถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่ เขาจะอยู่แบบเบื้องหลัง เขาจะออกหน้าไม่ได้ สำหรับเรื่องการเงินค่ะ ก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินไปกับการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องไม่เป็นเรื่องสักเท่าไหร่นัก ความรักของคุณนะคะ คนโสดอยู่จะเจอกับรักที่ไม่จริงใจนะคะ หรือหากแย่ไปกว่านั้นเรียกว่า ไปหลงรักเขาก็จะเจอกับเจ้ากรรมนายเวรตัวจริงเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดในความฝันนั้นนะคะ เป็นแค่เห็นผีธรรมดา เขาไม่ได้มาทำอะไรเรานะคะนะ ไม่ได้มาตามหลอกเรา ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เราจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม ทุกอย่างจะค่อยๆหมดไปนะคะ รวมถึงในเรื่องของสุขภาพด้วย จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หน้าที่การงานก็มีโอกาสที่จะเติบโตนะคะ หรือมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ถือว่าดีไม่มีอะไรต้องกังวล แต่ถ้าคุณโสดอยู่นะคะ จะมีโอกาสได้พบพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาชอบพอเรา ในเรื่องของการเงินนะคะ อยู่ในช่วงการเก็บออมมากกว่า แต่ก็มีเหตุผลให้จะต้องจับจ่ายใช้สอยไปกับในเรื่องของการทำบุญ การทำกุศลต่างๆด้วยเช่นกัน ฝันแบบนี้นะคะ สายมูอย่าพลาดนะ ต้องรีบทำบุญด้วยโลงศพนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับความตายนะคะ เพราะตรงนี้จะนำโชคลาภให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่ถ้าในความฝันนั้นน่ะนะคะ มีผีเข้ามาพูดคุยกับเรา เข้ามาตักเตือนเรา ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้ให้ใส่บาตรอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็ให้กับพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ถ้าฝันเห็นผีเด็ก ดูก่อนเราเคยเสียบุตรไหม ถ้าเคยเสียบุตร ให้รีบทำบุญให้ลูกเราก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ หรือถ้าเกิดคุณฝันเห็นผีตายท้องกลม ตรงนี้ระวังนะคะ สิ่งที่คุณวาดหวังไว้จะไม่ได้อย่างที่เราคาดคิดไว้ค่ะ เลขมงคลนะคะ หรือเลขเด่นเนี่ยจะมีเลขศูนย์ เลขสี่ เลขเก้า และเลขรองค่ะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้ ก้า นะคะ สี่หก สองเก้าแปดเก้า สี่ห้าเจ็ด สี่ศูนย์สอง และ สามศูนย์หนึ่ง
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store